กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ เฉพาะกิจ สองสี่ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งสี่มานะคะ สี่ศูนย์ นะคะ ก็หลุดนะคะ ห้าศูนย์ ก็หลุดนะคะ แปดศูนย์ ก็หลุด เก้าสอง นะคะ เข้านะคะ เก้าสอง แปดหก นะคะ ก็มาตัวแปลงร่างนะคะ ส่วน หกเจ็ด นะ แอดมินแบบ จัดไปเลยนะคะ เก้าเจ็ด นะ แต่ไม่ได้แปลงร่างนะคะ ก็ถือว่าหลุดนะคะ เจ็ดสี่ ก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้าแต่ปกตินะคะ บนล่างก็ได้เฮกันเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ห้า สี่ แปด หก หนึ่ง เก้า นะคะ แอดมินให้เด่นหนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งกับห้านะคะ ตอนแรกว่าจะเอาห้ากับสี่นะคะ แต่สี่เป็นชุดกันก็ได้นะคะ เพราะว่าสี่ก็เด่นนะ เด่นสี่นะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้าก็อย่าลืมนะคะ เล่นหนึ่งหกไปด้วยนะคะ ลงหนึ่งหกไปด้วยนะคะ บางทีเพลียวๆก็อาจจะเข้ามาเนาะ กันไว้ก็ดีนะคะ สำหรับเด่นห้าก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ ห้าสามนี่มาสักสามน้อยได้เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น เก้าสอง สี่ แปด สองเก้า เจ็ดหนึ่งนะคะ เอาสองเก้าเอาสองรอบไหมพี่น้องโอ้ยพรุ่งนี้มาแน่ๆเลยนะคะ สองเก้ามันมาอีกรอบหนึ่งแท้ๆนะพี่น้อง โอ้ยเนาะแอดมินก็เมาตัวเลขนะคะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็น แปดสามนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี สี่สี่ ห้าห้านะคะแปดแปดเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหก ห้าสี่สี่ห้านะคะ สี่แปดแปดสี่หนึ่งสองสาม แล้วก็จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสามสี่คู่หนึ่งนะคะห้าสามสามห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า